สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกษตรกร และก็สวัสดีชาวช่องอึดเวียก Channel นะครับ บ่ได้พ้อหน้ากันโดนนะครับ กลับมาอีก อัปเดตข่าวเงินเยียวยาเกษตรกรนะครับ สำหรับมื้อวานนี้นะครับ 15 พฤษภาคม ก็เป็นมื้อโอนเงินมื้อแรกนะครับ ของโครงการนะครับ แต่สำหรับเกษตรกรท่านไหนที่ยังบ่ทันได้รับเงิน อย่าเพิ่งตกใจนะครับผม บ่ต้องไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการให้อย่างเร่งด่วน เท่าที่ทราบข่าวมานะครับ ทางธนาคาร ธ.ก.ส. เพิ่นโอนให้เป็นตำบลนะครับผม ส่วนเกษตรกรนะครับที่ขึ้นทะเบียนใหม่กับเกษตรกรที่เพิ่งปรับปรุงนะครับ ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ ข้อมูลนะครับ ยังบ่ทันได้ตัดส่งไป ส่วนเกษตรกรท่านใดที่มีความกังวลใจนะครับ บ่สบายใจ เพราะว่ายังบ่ทันได้รับเงิน ก็ให้ไปตรวจสอบสิทธิ์ของเจ้าของนะครับ ที่ลิงก์นี้ก่อนก็ได้ครับผม หรือนะครับ ไปตรวจสอบการโอนเงินที่ www เยียวยาเกษตรกรนะครับ ก็ให้พี่ให้น้องใจเย็นๆก่อนนะครับผม เพิ่นกำลังเร่งดำเนินการให้ครับ เกษตรกรสี่กลุ่มที่บ่ได้รับเงินเยียวยานะครับ ซึ่งสี่กลุ่มนี้นะครับ มีกลุ่มใดแน่ หนึ่งนะครับ ก็คือกลุ่มผู้ที่ซ้ำซ้อนกับประกันสังคมครับ สองนะครับ ผู้ที่ซ้ำซ้อนกับทะเบียนข้าราชการบำนาญ สามนะครับ ผู้ที่ซ้ำซ้อนกับโครงการเราไม่ทิ้งกัน และสุดท้ายนะ ผู้ที่ซ้ำซ้อนกับทะเบียนข้าราชการ สี่กลุ่มนี้นะครับ จะบ่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร ซึ่งบ่ได้เข้าเงื่อนไขโครงการนี้ครับผม แล้วก็จะมีเกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ คือกลุ่มที่บ่ได้เข้าเกณฑ์นะครับ ในการรับสิทธิ์ช่วยเหลือในโครงการนี้นะครับ เช่น บ่สามารถเพาะปลูกนะครับ บ่สามารถเพาะปลูกได้ในปี 63 ถึง 64 นี่นะครับ กระทรวงการเกษตรนะครับ เพิ่นก็สิมีมาตรการนะครับ ช่วยเหลือนะครับ กลุ่มนี้ในอนาคตต่อไปนะครับ สำหรับผมก็มีข่าวมาอัปเดตให้พี่ให้น้องฟังเพียงส่ำนี้ครับผม ถ้ามักคลิปของผมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปดีๆแบบนี้ออกมาครับผม สวัสดีครับ